Sigma 17-40 f1.8 DC Art เลนส์ซูม f1.8 ตัวแรกของโลกสำหรับกล้อง APS-C mirrorless เลนส์ตัวเดียวที่เหมือนให้เลนส์6ระยะในเลนส์1ตัวนะครับแถมให้คุณภาพระดับเรือธงทั้งภาพนิ่งและงานวิดีโอนะครับ หลังจากที่ผมได้ลองใช้จริงมาแล้วครับ มีเรื่องหลายเรื่องอยากจะเล่าให้ฟังเพียบเลย ก่อนที่เราจะไปต่อกันยาวๆนะครับ ทุกคนอย่าลืมลงไปกด Subscribe นะครับ เพื่อที่จะไม่ได้พลาดคอนเทนต์แบบนี้ทุกสัปดาห์นะครับ วันนี้เราอยู่ที่ Jolly Cafe นะครับ ถ้าใครชอบคาเฟ่สไตล์มินิมอลน่ารักแบบนี้ทุกคนสามารถตามมากันได้นะครับ แต่วันนี้ผมไม่ได้มาคนเดียว ผมมากับพี่แอคชั่น
ค่ะ Action นะคะ ติดตามกันได้ที่ IG action.pc เลยค่ะ
ครับผมโดยในวันนี้เรามาพร้อมกับตัวเลนส์ Sigma 17-40 f1.8 DC Art นะครับ โดยวันนี้ผมได้จับคู่ตัว Sigma ตัวนี้คู่กับ Canon EOS R50 นะครับในการถ่ายภาพนิ่งนะ ส่วนในการถ่ายวิดีโอเนี่ยผมจะใช้ Sigma 17-40 f1.8 เนี่ยคู่กับตัว A7 Mark IV ซึ่งภาพที่เราได้ณปัจจุบันณตอนนี้จะเป็นภาพที่ได้จากตัว A7 Mark IV ที่คู่กับ Sigma 17-40 นะครับ โดยในวันนี้ครับเราจะมาทดสอบการใช้งานตัว Sigma 17-40 ด้วยสภาพแสงธรรมชาติแบบนี้นะ โดยเราจะถ่ายทั้งด้านใน Indoor และ Outdoor ถ้าอยากจะรู้ว่าภาพที่ได้เนี่ยจะเป็น character หรือว่ามีโทนสีแบบไหน เราไปดูกันเลย โอเค หลังจากผมได้ลองถ่ายภาพมาแล้วสักพักนะครับ เรามามองพูดถึงตัว Sigma 17-40 ตัวนี้กัน ซึ่งในอดีตเนี่ย Sigma เนี่ยเคยสร้างมาตรฐานหรือว่าภาพจำกับเลนส์ตัว f1.8 ไปแล้ว 1 ตัว ซึ่งก็คือ 18-35 f1.8 ที่ยุคสมัยของกล้อง DSLR นั่นเอง ถ้าเอาไปเทียบกันเนี่ยมันอาจจะดูแปลกๆไปสักนิดนึง เพราะว่าเวลาที่ผ่านมาจนถึง 13 ปีเนี่ยอาจจะเอาไปเทียบกันไม่ได้ โดยในครั้งนี้ผมได้นำกล้องตัวนี้ไปใช้งานในหลายอย่าง ไม่ว่าจะในส่วนของภาพนิ่งหรือวิดีโอ ต่อมาในส่วนของดีไซน์ของตัว Sigma 17-40 กันนะครับ โดยเจ้าตัวนี้จากการที่ผมใช้งานมานะครับ น้ำหนักของตัวนี้จะอยู่คร่าวๆประมาณ 535 กรัม ตัวเครื่องเนี่ยทำมาจากโลหะเป็นหลักนะครับ จะมีแค่ในส่วนของวงแหวน จะมีส่วนผสมของยางเข้ามาเกี่ยวนะ ส่วนที่ชอบมากๆเนี่ยก็คือเป็นในส่วนของระบบซูมภายใน ตัวนี้เวลาซูมเนี่ยจะไม่ยื่นเลยนะ อันนี้จาก 17 ไป 40 จะเห็นว่าไม่มีการยื่นของตัวกระบอกเลนส์เลยนะ หลังจากใช้งานร่วมกับตัว body ที่เป็นEOS R50 นะครับส่วนตัวเนี่ยผมรู้สึกว่าสมดุลของการใช้งานเนี่ยรู้สึกว่าจะหนักไปข้างหน้านิดหน่อย แต่ถามว่ายังอยู่ในจุดที่ถือสะดวกหรือว่าถือมือเดียวได้ไหมยังถือมือเดียวได้นะ แต่ว่าจะมีความรู้สึกว่าถ่วงในบางครั้ง หรือว่าถ้าเกิดว่าเราใส่สายคล้องเนี่ยอาจจะมีภาวะที่เรียกว่ามันกดลงหรือว่าเกิดจะแนบกับตัวเวลาที่เราสะพายด้านข้าง หรือว่าสะพายคล้องคอก็จะมีการกดมาที่หน้าท้องหรือหน้าอกนะ ต่อไปเป็นในส่วนของตัวแหวนนะครับ ตัวแหวนเนี่ยจะมีทั้งหมด 3 แหวนนะ ซึ่งก็จะมีแหวนโฟกัส แหวนซูม แล้วก็แหวนปรับรูรับแสง แต่ในส่วนของแหวนรูรับแสงเนี่ยจะมีความแตกต่างนิดนึง ถ้าเป็นเมาส์ Canon RF เมาส์นะ ตัวแหวนรูรับแสงเนี่ยจะไม่มี จะถูกแทนที่ด้วยตัว Control Ring แล้วก็จะไม่มีตัวสวิตช์สำหรับล็อก Iris Ring หรือว่าสวิตช์สำหรับเปิดคลิก แล้วก็จะเป็นตัว Control Ring อย่างนี้เลย ซึ่ง Control Ring เนี่ยจะไม่มีการ มีสวิตช์ต่างๆนะ จะมีแค่การหมุนไปหมุนมาอย่างเดียว แล้วก็มีคลิกในตัว ในส่วนของงานประกอบนะ งานประกอบเนี่ยจะเป็นไปตามคุณภาพมาตรฐานของ Sigma R Series เลย ก็คือจะมีตัว Weather Seal แล้วก็จะมีตัวการเคลือบสารที่บริเวณเลนส์และภายนอกเนี่ยเป็นสารกันน้ำมัน แล้วก็น้ำด้วยประสบการณ์ส่วนตัวจากการใช้งานนะครับ ส่วนตัวพบเจอว่าตัวแหวนโฟกัสเนี่ยผมรู้สึกว่ามันลื่นกว่าตัว Sigma ตัวอื่น จากประสบการณ์ที่ผมเคยใช้ตัว Sigma 24-70 f 2.8 นะส่วนตัวสำหรับ full frame ตรงนั้นนะผมจะรู้สึกว่าตัวแหวนโฟกัสเนี่ยจะรู้สึกว่าลื่นน้อยกว่า แต่ในส่วนของเลนส์ซูมหรือว่าวงแหวนซูมเนี่ยมันจะมีความหนืดในระดับที่กำลังดีไม่ได้เร็วเกินไป ในส่วนของตัว Iris Ring ถ้าเป็น Iris Ring เนี่ยของตัวนี้มันดันเป็นตัว Control Ring เนาะมันจะไม่ได้สามารถปรับคลิกหรือปรับความลื่นไหลของตัววงแหวนได้ แต่ถามว่าความหนืดหรือว่าความลื่นไหลเนี่ยอยู่ในระดับไหนคือว่าอยู่ในระดับปานกลาง แต่ถ้าสมมติว่าในการจับถือเนี่ยสมมติกรณีที่ผมใช้คู่กับตัว EOS R50 นี่นะผมรู้สึกว่าเวลาที่เราจับตัวเลนส์เนี่ยมีโอกาสที่เราจะเอามือไปโดนและพลาด ดันจนมันไหลเพราะถ้าเทียบกับตัว Sigma 24-70 เนี่ยวงแหวนตัวเนี้ยมันจะมีปุ่มคลิกเนาะพอเปิดปุ่มคลิกเนี่ยความหนืดมันจะสูงกว่าตัวนี้เยอะเลย ซึ่งตัวเนี้ยความหนืดมันจะอยู่ในระดับกลางๆ ระหว่างปิดคลิกกับเปิดคลิก ต่อไปมาในส่วนของภาพที่ได้กันนะครับ ในส่วนของ character สีเนี่ยภาพของตัว Sigma ตัวนี้จะยังคงตาม step ของ Sigma เลยก็คือ contrast ที่จัด contrast ที่เข้ม saturation หรือว่าความเข้มสีเนี่ยที่มีมาก ยิ่งบวกกับการจับคู่กับ EOS R50 เนี่ยทำให้ skin tone ของตัวแบบนะครับ จากเดิมอ่ะที่ของ Canon มันเปล่งชมพูอยู่แล้วทำให้สีชมพูเนี่ยเปล่งมากขึ้นไปอีก ตัวอย่างคือภาพนี้นะครับจากในภาพเนี่ยเราจะเห็นแล้วว่าสีผิวของตัวแบบเนี่ยค่อนข้างจะเด่นชัดเลยว่ามีความอมชมพูอย่างมาก จากเดิมเนี่ยที่พื้นเพของโปรไฟล์สีของตัว Canon เนี่ยจะออกไปทางชมพูอยู่แล้ว พอได้จับคู่กับตัว Sigma 17-40 เนี่ยที่ f 1.8 เนี่ยยิ่งทำให้ตัวนางแบบครับมีโทนสีผิวที่เปล่งชมพูมากยิ่งกว่าเดิม อีกส่วนหนึ่งที่เราจะน่าจะจับสังเกตได้คือในส่วนของความคมชัด อาจจะเห็นว่าภาพเนี่ยมีความคมชัดมากๆ และในสภาวะย้อนแสงเนี่ยก็เราจะเห็นได้เลยว่าตัว CA หรือว่าภาวะขอบม่วงเนี่ยแทบจะไม่มีให้เห็นเลย จากที่กล่าวไปในข้อก่อนหน้านะว่าในส่วนของความคมชัดเนี่ยมีความคมอย่างมากดูจากภาพนี้เป็นภาพถ่ายแบบ close up นะเราจะเห็นได้ว่าผิวของนางแบบเนี่ยจะเห็นรูขุมขนแทบชัดทุกอณูเลยสำหรับคนที่ถ่ายแนวสไตล์ portrait หรือว่าถ่ายภาพที่เน้นสีผิวของนางแบบเนี่ยต้องการความฟุ้งหรือความนุ่มนวลเนี่ยอาจจะต้องไป retouch ในภายหลังนะ ต่อไปเป็นในส่วนของการถ่ายในพื้นที่แสงน้อยนะครับโดยจากภาพเนี่ยผมถ่ายในพื้นที่ที่มีแสงน้อยนะเราจะเห็นว่าตัวผิวของนางแบบเนี่ยจะยังมีความสว่างโดยภาพเนี่ยผมถ่ายที่ f 1.8 shutter speed ที่ 250 นะครับแล้วก็ ISO ที่ 600 จะเห็นว่าภาพเนี่ยดูสว่างเหมือนกับใช้แสงธรรมชาติเลยหรือว่ามีแหล่งกำเนิดแสงภายในพื้นที่ตรงนั้นนะครับ เสริมในส่วนของความคมชัดนะครับ อันนี้ผมลองทดสอบในการให้นางแบบครับอยู่ข้างในตัวอาคารนะ อยู่ข้างในตัวคาเฟ่แล้วผมถ่ายจากด้านนอกคาเฟ่ผ่านกระจก จะเห็นว่าภาพที่ได้เนี่ยเราจะยังเห็นแบบหน้านางแบบเนี่ยคมกริบเลยทั้งที่มีกระจกหรือว่ามี object เนี่ยมาคั่นซึ่งเป็นกระจกเปื้อนฝุ่นด้วยนะหน้านางแบบยังคมชัดได้ขนาดนี้และถ้าเกิดว่ามันไม่ได้มีกระจกมาคั่นเนี่ยมันจะคมและสวยงามได้ขนาดไหนต่อมานะครับมาในเรื่องของสายอื่นกันบ้าง ไม่ว่าจะเป็นส่วนของสาย landscape หรือสายสถาปนิกนะครับจะต้องมีหนึ่งสิ่งที่เขาน่าจะกังวลกันแน่นอน คือในเรื่องของ distortion นั่นเองมาในดูในรูปนี้กันเลย รูปนี้ผมถ่ายมาที่ขนาด 17มิลลิเมตรแล้วก็ f 1.8 นะครับจากภาพอาจจะเห็นว่าดูเผินๆนะในภาพเปิดเนี่ยตรงกลางจะไม่ได้มีความบิดโค้ง หรือว่าพบเห็นอาการ distortion เลยแต่ในส่วนของด้านขวาเนี่ยจะมีความบิดโค้งของเสานิดเดียวแต่น้อยมาก ส่วนในส่วนของทางด้านซ้ายจะมองไม่เห็นเลย ก็ถือว่าเลนส์ตัวนี้สามารถควบคุมและจัดการปัญหาในส่วนของ distortion เนี่ยได้ดีมากเลย ต่อมาในส่วนของเรื่องของ vignette นะครับอาจจากภาพนี้ อันนี้ถ่ายที่ 17มิลลิเมตร f 1.8 นะ อันนี้ถ่ายที่ตัวผนังสีขาวนะ จะเห็นว่ามุมทั้ง 4 ด้านจะไม่เห็นเงาหรือขอบดำล้ำเข้ามาเลย ก็คือไม่มีปัญหาในส่วนของ vignette เลยในภาพนี้ ปัญหาเนี่ยอาจจะไปพบเห็นในงานอื่นจะพวกงานวิดีโอครับผมต่อไปมาในส่วนของ bokeh นะครับโดยจากภาพนี้นะครับจะเห็นว่าตัว bokeh เนี่ยจะค่อนข้างมีความกลมแล้วก็มีความใสในระดับหนึ่งเลยนะครับ แต่ว่าจะมีจุดสังเกตอยู่นิดนึงก็คือในส่วนของตรงกลางเนี่ย bokeh จะมีความกลมใสและชัดตามปกตินะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นตัวบริเวณขอบ หรือว่าบริเวณจุดหมุนของ bokeh เนี่ยจะเริ่มเห็นสิ่งหนึ่งก็คือ cat eye effect หรือว่าอัลมอนในภาพนะครับ ซึ่งจะเห็นว่าตัว bokeh เนี่ยจะมีความหรี่หรือว่ามีทรงอัลมอนหรือว่าลักษณะเหมือนตาแมวนั่นเอง และอีกจุดสังเกตหนึ่งครับในภาพนะครับจะเห็นว่าตัว bokeh เนี่ยตรงบริเวณขอบของ bokeh เนี่ยจะมีจุดสังเกตที่ผิดปกติอยู่อย่างหนึ่งก็คือจะมีขอบสีฟ้าหรือ CA ขอบม่วงนั่นเอง คือปกติเนี่ย CA เนี่ยเวลาที่เราถ่ายย้อนแสงหรือว่าถ่ายในที่ที่เปิด f กว้างมากๆเนี่ยแล้วมีแสงแหล่งกำเนิดแสงมากๆเนี่ยปัญหาของ CA ก็คือจะเป็นขอบม่วงบริเวณขอบของภาพของแบบ หรือว่าสิ่งของที่อยู่ภายในภาพนะแต่ตัวเนี้ยมันจะมีความแปลกนิดนึงตรงที่ว่า CA อ่ะมันเป็นสีออกน้ำเงินอมฟ้า ถ้าถามว่าปริมาณของ CA ตัวเนี้ยมีมากจนเป็นปัญหาไหมไม่ได้เป็นปัญหานะ ถือว่าตัว Sigma 17-40 f 1.8 ตัวเนี้ยจัดการกับ CA ได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียว ส่วนต่อไปนะครับเป็นอีกหนึ่ง error ที่เราพบเจอนะก็คือในส่วนของ flare นั่นเอง ซึ่ง flare เนี่ยจากในภาพนะครับเราจะเห็นเป็น flare สีม่วงๆอยู่ตรงนี้นะ flare ตัวเนี้ยจากการถ่ายมานะถ้าเราอ่ะไม่ได้หันตัวหน้าเลนส์เข้าหาพระอาทิตย์หรือว่าหันเข้าหาแหล่งกำเนิดแสงมากๆเนี่ยโอกาสที่เราจะพบเจอตัว flare เนี่ยถือว่าน้อยมากๆ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่เราเห็นในภาพนี้เช่นกัน ก็คือในส่วนของแฉกของไฟ หรือว่าแฉกของแหล่งกำเนิดแสงเนี่ยจะเห็นว่าตัวแฉกเนี่ยค่อนข้างจะเห็นชัดนะ แต่ว่าจะมีความฟุ้งบริเวณขอบๆเนาะอาจจะด้วยเนื่องว่าตัวเลนส์ตัวนี้มัน f สูงสุดแค่ 16เลยทำให้ตัวแฉกเนี่ยอาจจะไม่ได้เด่นชัดมากนัก ต่อไปมาในส่วนของเรื่องของงานวิดีโอบ้างนะครับ ในส่วนของการโฟกัสนะ ตัวเนี้ยผมรู้สึกได้เลยว่าโฟกัสอ่ะมันเร็วมันเงียบมาก การกดโฟกัสที่ชัตเตอร์หรือว่าการจิ้มที่หน้าจอเพื่อให้โฟกัสเนี่ยจะไม่พบอาการวืดหรือหลุดอะไรใดๆเลย เนื่องด้วยตัวเนี้ยมันเป็นเลนส์ที่มีตัวมอเตอร์ชุดใหม่ก็คือมอเตอร์ HLA ในส่วนของปัญหาที่ทุกคนอาจจะกังวลใจก็คือในส่วนของ focus bleeding นะครับ ตัวเนี้ยแทบจะไม่พบอาการ focus bleeding เลย ในตัวคลิปเนี่ยจะเห็นว่า focus bleeding ของตัวเนี้ยแทบจะไม่มีให้เห็นเลย ไม่ว่าจะมีการนำ object หรือว่าฝ่ามือมาบังที่ใบหน้าของนางแบบเนี่ยเราจะเห็นว่าไม่พบอาการ focus bleeding เลย อีกหนึ่งเรื่องที่ต้องพูดถึงคือ part focal นะครับ โดยจากการทดลองใช้งานเลนส์ตัวนี้ครับในการซูมจาก 17 ไปที่ 40 มิลลิเมตรหรือว่าซูมกลับมาจาก 40 มิลลิเมตรมาที่ 17 มิลลิเมตรเนี่ยจะไม่พบปัญหาการหลุดโฟกัสเลยของเลนส์ตัวนี้ ในเรื่องของ part focal เนี่ยในสเปคเนี่ยจะไม่ได้มีการกล่าวถึงหรือพูดถึงเลยแต่นับว่าเป็นข้อดีของเลนส์ตัวนี้เลยที่มีการปรับด้านนี้มา หลังจากที่นนท์ใช้เลนส์ตัวนี้มาทั้งวันนะครับ นนท์ต้องขอบอกเลยว่าเลนส์ Sigma 17-40 f 1.8 ตัวนี้เนี่ยครบเครื่องกว่าที่คิดจริงๆ ตั้งแต่ภาพนิ่งวิดีโอ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการพกพาความคล่องตัวและคุณภาพของไฟล์นะครับ นนท์มองว่าสำหรับใครอ่ะที่กำลังใช้กล้อง APS-C และกำลังมองหาเลนส์ที่คุณภาพสูงขึ้น หรือว่าเลนส์ที่โฟกัสเร็ว เบลอหลังดีทำงานได้ครบทุกช่วงระยะนะครับ นนท์มองว่าเลนส์ตัวนี้เป็นเลนส์ที่น่าสนใจและน่าจับตามองอีกตัวหนึ่งเลย
เพื่อนๆชอบรูปที่ถ่ายกันไหมคะ ถ้าชอบรูปที่ถ่ายนะคะ สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้เลยนะคะ
และถ้าดูแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยได้อะไรกลับไปเนี่ยรบกวนแชร์คลิปนี้ให้เพื่อนๆดูด้วยนะครับเผื่อจะได้เจอเลนส์ดีๆที่คุณตามหากัน และถ้าเกิดคุณอยากได้รับคำปรึกษาหรืออยากเจอผมคุณสามารถเจอผมได้ที่ EC Mall สาขาเดอะมอลล์งามวงศ์วานชั้น 3 นะครับสำหรับคลิปนี้ผมคงต้องลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ